สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมลอง Official นะครับ วันนี้ผมนะครับผมจะมาสอนนะครับ วิธีทำกิจกรรมนะครับรูปกรวยนะครับ ก็หลักการแต่ละกิจกรรมก็จะมาอธิบายวิธีการและหลักการนะครับ ในการทำกิจกรรมให้มันง่ายนะครับ และ เสร็จภารกิจได้ไวขึ้นนะครับผม โอเคครับ มาดูกันนะครับ แบบแรกนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีอ่าจะเป็นแบบการยิงบล็อกนะครับ ผมก็จะมีสามขั้นนะครับ ก็จะมีง่ายกลางแล้วก็ยากครับ อ่าการยิงบล็อกนะครับ ถ้าเกิดว่ายิงอ่า มันจะมีสองประเภทนะครับ ก็คือแบบประเภทที่แบบว่ายิงโดนบล็อกสีขาวนะครับ จะทำให้ภารกิจเสร็จได้เลยนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าอ่าประเภทที่สองนะครับ เป็นการยิงเก็บแต้มนะครับ ก็ อ่าก็ถ้าเกิดว่าเรายิงเก็บแต้มนะก็จะมีง่ายกลางยากนะครับ ก็คือเราต้องยิงให้โดนบล็อกเยอะที่สุดนะครับ แต่ละอ่าแต่ละกิจก็จะมีอ่าโอกาสทั้งหมด ตามที่เขากำหนดนะครับ เราก็ต้องทำให้ให้ให้เสร็จก่อน สมมุติว่าเขากำหนดมาให้สี่ครั้งเนี้ยเราก็ต้องทำให้เสร็จก่อน แล้วก็ถ้าเขากำหนดมาให้แปดครั้ง เราก็ต้องยิงให้โดนบล็อกให้ได้ตามคะแนนที่อ่าเขาต้องการนะครับ ให้เสร็จเร็วที่สุดนะครับผม อ่าส่วน อ่าง่ายกลางยากก็จะมีอย่างนี้นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่าง่ายก็คือยิงก็คือแต้มเขาต้องการน้อย ถ้ากลางก็เพิ่มไปเรื่อยๆ แล้วก็ยากก็เพิ่มสูงสุดนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาต้องการนะครับ ถ้าขั้นยากนะครับ ก็เขาก็ต้องการเยอะนิดนึงนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบที่สองนะครับ ก็จะเป็นเลี้ยงบอลกับเลี้ยงบอลแล้วยิงนะครับ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ยากกลางง่ายนะครับ แต่ว่าเลี้ยงบอลนะครับ ผมก็จะเป็นประเภทแบบเลี้ยงบอลผ่านกรวย หรือว่าอ่าเลี้ยงบอลในเขตวงกลม หรือว่าเลี้ยงบอลอ่าตามอ่าลูกศรที่เขากำหนดนะครับ ก็จะมีทั้งระยะไกลและก็อ่าระยะใกล้ แล้วก็จะมีทั้งคดเคี้ยวนะครับ ส่วนอ่าเลี้ยงบอลแล้วยิงก็จะมีเลี้ยงแล้วก็กดยิง หรือว่าให้เพื่อนส่งแล้วยิงนะครับ ก็จะมีแยกกันไปอ่าตามหลายรูปรูปแบบนะครับผมอยู่ที่ว่ากิจกรรมจะมาแบบไหนนะครับ แต่ว่ากิจเนี่ยอาจจะง่ายในการทำนะครับ ผมก็ไม่ได้อธิบายสูตรอะไรมาก ก็ทำให้ทันเวลาที่กำหนด แล้วก็ยิงให้เข้ากรอบตามที่เขาต้องการแค่นั้นนะครับผมตกตกถ้ายากสุดอ่ะยากกลางง่ายยากสุดก็ น่าจะประมาณถ้ายิงเข้ากรอบก็ประมาณ สองถึงสาม ห้าลูก สองลูกขึ้นนะครับประมาณนั้น แต่ว่าถ้าในการเลี้ยงก็คือเวลาก็จะลดน้อยลงนะครับจะถ้าใช้อ่านักเตะที่มีความเร็วก็แป๊บเดียวนะครับผมแล้วก็ถ้าเลี้ยงออกเขตเลี้ยงออกอะไรก็จะหักแต้มนะครับ แล้วก็จะมีการเลี้ยงแข่งกับผู้เล่นอ่า ผู้เล่นที่อ่ามี อ่าผู้เล่นฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ถ้าเราวิ่งช้ากว่าเขาเราก็อ่าหรือว่าเราวิ่งออกนอกกรอบเส้นก็จะเริ่มใหม่นะครับ ก็มีอ่ากำหนดเหมือนกันนะครับ ก็มีโอกาสสี่ครั้งสามครั้งตามที่เขากำหนดนะครับ ยากกลางง่ายนะครับผมโอเคครับ อันนี้ก็ง่ายๆเนาะก็ทำกันได้อยู่แล้วนะครับผม แบบที่สามนะครับก็จะเป็นอ่ายิงฟรีคิกข้ามกำแพงนะครับผมใส่บล็อกนะครับหรือว่าจะเป็นใส่ช่องนะครับผมถ้าเป็นอ่ายิงใส่ช่องนะครับจะมีก็จะมีหลายแบบจะมีกำแพงหรือไม่มีกำแพงก็ได้นะครับแล้วเขาอยู่ที่เขากำหนดมาให้เราแต่ว่าโอกาสที่เรายิงก็ก็จะแตกต่างกันไปนะครับถ้ายิงใส่บล็อกก็เหมือนเดิมนะครับก็เก็บแต้มให้ครบตามที่เขาต้องการนะครับยากกลางง่ายก็จะเป็นการอ่ายิงให้เข้าบล็อกนะครับอ่าให้ เขาเรียกอะไรให้ได้แต้มนะครับเยอะที่สุดนะครับผมส่วนถ้ายิงใส่ ใส่เป้านะครับก็ยิงมันจะเป็นเป้าสีน้ำเงินนะครับผมให้เรายิงนะครับก็ถ้ายิงให้ครบตามกำหนดก็ สามารถ อ่าทำภารกิจเสร็จได้นะครับผมก็คือสมมุติเขากำหนดยิงให้โดนสามช่องเนี้ยเราก็ยิงภายในโอกาสสี่ครั้งอย่างเงี้ยก็จบได้นะครับผม แต่จะมีภารกิจที่ยากนะครับผมสำหรับการยิงกำแพงก็คือยิงผู้รักษาประตูนี่แหละแต่ว่าอ่าผมไม่ได้หาคลิปมาไม่ได้นะครับเพราะว่ากิจแต่ละวันมันก็หมุนกันไปนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายสูตรนะครับอันนี้ โอเคนะครับผมจะมาบอกสูตรในการยิงฟรีคิกนะครับสำหรับอ่า กิจอ่าขั้นยากนะครับผมแต่อันนี้มันจะมีผู้รักษาประตูแต่ผมยกตัวอย่างมาในนี้ก็คืออ่า ก็คือเอาตัวอย่างจากการยิงแบบนี้นะครับแต่ว่าในในคลิปไม่มีหรอกกิจนั้นเพราะว่าเราหายากนะครับนู่นแหละหมวดฮีโร่แต่ว่าหมวดฮีโร่ออกไปแล้วเนาะ ก็คือจะมาสอนการยิงฟรีคิกนะครับให้เข้านะครับเพราะว่าผู้รักษาประตูจะเหนียวมากนะครับจะเป็นผู้รักษาประตูเซฟนะครับแค่ยิงให้เข้ากรอบนะครับประมาณ สองถึงสาม ครั้งมั้งครับของต่อโอกาสห้าครั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนาะโอเคครับจะมาสอนนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับให้เรานะครับเบี่ยงกำแพงมาทางซ้ายนะครับหรือหมุนองศามาทางซ้ายนะครับหรือว่าทิศที่เราจะยิงเข้านะครับ เพื่อที่เรานะครับจะอ่ายิงลูกเพื่อหนีทิศทางมือโกนะครับผม เราก็เบี่ยงมาทางซ้ายแล้วเนาะ จากนั้นนะครับให้เราวาดมือให้ตรงกรอบนะครับแล้วยิงใส่อากำแพงบนสามเหลี่ยมเห็นไหมครับแต่อันนี้คือผมยิงไม่ได้เนาะก็จะมียิงสองแบบนะครับก็จะมียิงอ่าแบบลูกฮุกกับยิงแบบปั่นอ้อมนะครับ ผมว่ายิงแบบ ปั่นอ้อมจะทำให้ตรงกรอบนะครับแต่ถ้ายิงแบบลูกฮุกนะครับจะทำให้อ่าเขาเรียกว่าอะไร จะทำให้อ่า หนีมือโกนะครับเออจะทำให้ยิงหนีมือโกได้แรงแล้วก็เร็วขึ้นครับแต่ว่าตัวที่เขาเลือกมาให้เรามันจะเป็นตัวที่ยิงฟรีคิกไม่ดีนะครับผมที่จะเห็นที่ว่าเห็นว่าผมยิงติดกำแพงอะครับก็โอเคครับก็ลองไปหัดกันดูนะครับถ้าเกิดว่าใครเจออ่ะ กิจอ่ะ ยิงยิงฟรีคิกข้ามกำแพงแล้วให้ อ่าไม่ให้ผู้รักษาประตูเซฟได้นะครับขั้นยากนะครับผมก็ลองสูตรนี้ดูนะครับให้หมุนให้ปรับทิศทางนะครับของของที่เราจะยิงนะครับของกำแพงนะครับเบี่ยงมาทางทิศทางที่มันหนีมือโกที่สุดแล้วปัดให้มันข้ามกำแพงไปนะครับให้ตรงกรอบนะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวจะไปดูอ่ากิจต่อไปนะครับผม แบบที่สี่นะครับคือการยิงเป้านะครับการยิงเป้าก็จะมีสองประเภทนะครับก็คือการยิงเป้าแบบอ่ากรอบเขตโทษนะครับแล้วก็จะมีการยิงเป้าแบบอ่า ยิงให้ตรงเป้านะครับ ก็จะมีอ่ะ บนสามเหลี่ยมซ้ายขวานะครับผมแล้วก็จะมีด้านล่างนะครับ อ่ากิจนั้นก็อ่าจะยากนิดหน่อยเพราะจะมีอ่าตัวตัวเคลื่อนบังนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้เรายิงโดนนะ อันนี้แต่ว่ากิจนี้ กิจนั้นน่าจะอยู่ประมาณขั้นกลางหรือขั้นง่ายนะครับผมแต่นี้แต่ในรูปที่เห็นเนี่ยก็คือจะเป็นกิจยากนะครับผม กิจยากเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับก็จะมีดังนี้นะครับก็จะมีอ่าผมจะมาบอกนะครับก็คือหนึ่งนะครับ ยิงเป้าที่หนึ่งนะครับวิธีการยิงคือลูดให้แรงที่สุดนะครับถึงเรา จะยิงเป้าที่หนึ่งไม่โดนแต่เราจะยิงเป้าที่หกโดนนะครับผมอ่าทำไมผมผมเอาเป้าที่หกไว้อันสุดท้ายเพราะว่ามันอุ่นใจในกรณีที่เรายิงเป้าที่หนึ่งโดนปุ๊บให้ยิงที่สองก่อนเอาหกไว้เก็บอันสุดท้ายนะครับให้ยิงที่สองก่อนคือ ปัดให้แรงที่สุดนะครับให้ขึ้นไปฝั่งซ้ายนะครับแล้วยิงอันที่สามเหมือนกันสูตรเดียวกันคือปัดให้แรงที่สุดให้ขึ้นไปฝั่ง ที่สามนะครับสองอันนี้คือถ้ายิงไม่โดนเราจะยังจะโดนสี่กับห้าแต่ข้อเสียคือเราอาจจะโดนอ่ารูปอ่าเขาเรียกอะไร ตัวกันอะตัวกันมันวิ่งมาชนนะครับผม สี่กับห้านะยิงยากสุดนะครับผม กรณีนี้นะครับผม ให้ เล็งนะครับผม ไอตัวที่จะชนเนี่ย ก่อนเราจะวาดมือให้ไอตัวที่จะชนมาอยู่ตรงเลขหกนะครับผมแล้วเราปัดมือพร้อมที่มันจะวิ่งไปนะครับ จังหวะที่เราวิ่งนะครับไอตัวตัวนั้นก็จะเคลื่อนไปตรงจุดที่สี่พอดีพอเราง้างเท้ายิงไอตัวนั้นเด้งออกแล้วเราก็ยิงบอลก็จะโดนเป้าพอดีนะครับผม ห้าก็เหมือนกันนะครับโอเคมาดูตัวอย่างกัน โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองยิงกันนะครับผมขั้นแรกก็เหมือนเดิมยิงที่เป้าที่หนึ่งที่เราเรียงไว้นะครับ ยิงก่อนนะครับ เป๊ะตามสูตรนะครับผม ต่อไปก็ยิงเป้าที่สองนะครับบนซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับสองกับสาม เป๊ะ ตามสูตรนะครับต่อไปยิงเป้าที่สามนะ เบาว่ะเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดว่ากรณีผิดพลาดนะครับเราจะโดน บังนะครับไม่เป็นไรเราจะได้โอกาสหนึ่งครั้งเนาะไม่เป็นไร ต่อไปนะครับ เป้าที่สี่นะครับผมเห็นสังเกตไหม พอถึงจุดปุ๊บนะครับ แล้วเราก็ยิงนะครับ พอดีนะครับ จังหวะ ถึงจุดนะครับผมปุ๊บเห็นไหมมันจะวิ่งไปแล้วพร้อมกับที่เราวิ่งไปนะเราค่อยยิงนะครับ ต่อไปตรงกลางก็สบายสบายนะครับผมสบายสบายนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น กรณีที่สองนะครับหรือว่าสูตรสองนะครับก็จะมีดังนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าเรายิงที่เป้าหนึ่งของสูตรที่แล้วไม่โดนแล้วมันตกมาเป็นลูกแรกอยู่ที่เป้าล่างนะครับทีนี้เราจะเสี่ยงยิงทิ้งที่เป้านั้นไม่ได้แล้วเพราะว่าโอกาสพลาดเราได้แค่หนึ่งครั้งใช่ไหม ผมก็จะเอาโอกาสพลาดนะไว้เวลาเรายิงสองกับสามนะครับผม ผมก็เลยเลือกที่จะยิงปัดไปทางสามหรือสองก่อนนะครับผม ต่อมาก็ใช้สูตรเดิมนะครับผม อ่า จังหวะที่ อ่า เหมือนเดิมเลยครับ คำนวณที่เป้าขยับมาถึงนะครับผม แล้วเราก็ เป้ามาอยู่ตรงกลาง ให้เรากดวาด วาด วาดมือตอนตอนที่เป้ามาอยู่ตรงกลางปุ๊บ แล้วพอเป้าเคลื่อนไปนะครับ เราก็วิ่งไปพอดี แล้วเราก็จะยิงจังหวะที่สี่กับห้า ได้นะครับผม ต่อไปให้เลือกเป็นเป้าที่หกนะครับผม กรณีนี้เป้าที่หกนะครับ ให้เราเล็งตรงเสาเป้า อย่าไปเล็งตรงเป้าวงกลมนะครับผม ให้เล็งตรงเสาเป้านะครับ จากนั้นนะครับ อยู่ที่เราวาดมือละว่าเราจะวาดโดนไหมนะครับ ให้คิดว่าเป้าน่ะเลื่อนลงมาต่ำตรงนั้น จากนั้นก็ให้เล็งเหมือนเดิม ให้อ่า ตัวตัวที่มันจะบังเนี่ย ให้มันมาสุดที่เสาเหมือนเดิมปุ๊บ แล้วกดวาดนะครับผม แล้วมันก็ มันจะพอดีเป๊ะนะครับผม เพราะผมคำนวณไว้แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับผม เหมือนเดิม ถ้าเราพลาดอ่าตรงกลางข้างบนนะครับ มันก็จะเป็นเป้าข้างล่างเป็นเป้าที่หนึ่งนะครับผม โอเคครับ มาดูกันนะครับ จังหวะนี้ ถ้าสมมุติว่าเราพลาดนะ แล้วก็ยิง นี่เป็นเป้าที่หนึ่งเนาะ เราก็เลือกเลย จะเป็นสามเหลี่ยมมุมบนหรือว่า อ่า ยังไงนะครับผม แต่ผมเลือกอันนี้เป็นก่อนนะครับผม จังหวะนี้เนาะ จังหวะนี้ปุ๊บ มาดูเขาถึงตรงกลางปุ๊บ เรากดยิง มันก็จะพอดี เขาก็จะเลยไปแล้วก็ไปจุดตรงกลางเนาะ นี่ก็ใช้สูตรเดียวกันเลย นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูลูกสุดท้ายนะ เดี๋ยวเราใช้สูตรเดียวกันเลยนะครับ ในการยิงนะครับ อ่า อันนี้ยิงพลาดเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้สูตรเดียวกันเลยนะครับ ในการยิงนะครับ แต่ให้เล็งที่ ที่ ที่ อ่า ขาเสาอะ เห็นไหม ขาเสาอะ อันไหนก็ได้ให้เลือกหนึ่งอัน นะครับ สูตรเดิม สูตรเดียวกันเลยนะครับผม ให้เขามาถึงจุดนี้แล้วกดยิงนะ มันก็จะวิ่งไปแล้วพอมันจะ มันจะพอดีอะนะครับผม ไปลองหัดดูนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะมีคลิปรีวิวตัว หรือว่าคลิปจับลำดับมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็สนับสนุนผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ